มาพูดถึงอาจารย์ผู้ที่มีวิชาอาคมไสยศาสตร์เวทมนตาอาจารย์ในราชสำนักอาจารย์ปุโรหิตที่อยู่ในวังแล้วก็อยู่ในกลุ่มคนผู้กล้านักรบผู้กล้ารวมถึงพระเกจิที่เรื่องวิชาอาคมเนี่ยเข้ามามีบทบาทในกองทัพที่ผมเคยพูดหรือที่ท่านเคยไปได้ยินเนี่ยเขามีบทบาทยังไงเขาทำอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ถึงแม้ว่าจะไม่ 100% นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะทำให้ท่านกระจ่างใจได้ขึ้นมาเยอะเลยไม่ว่าการศึกการรบจะมีเมื่อไหร่จะมีตอนไหนจะมีทั้งที่มาแบบฉุกเฉินหรือจะไปยกทัพบุกตีเมืองใดเนี่ยอาจารย์ก็จะดูฤกษ์ยามนะคนสมัยก่อนเขาจะดูฤกษ์ยามสมัยนี้อาจจะฟังดูแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยนับถือเท่าไหร่แต่ว่าก็ว่าไปตามยุคตามสมัยนะขอให้ท่านทำความเข้าใจด้วยนะพักความคิดของท่านไว้ก่อน เขาจะดูฤกษ์ยามอาจารย์เนี่ยก็จะคอยสร้างเครื่องรางของขลังในสภาวะปกติสร้างเครื่องรางของขลังปลุกเสกทำหน้าที่อาจารย์นะเสกเครื่องรางของขลังสักเสกเลขยันให้กับทหารผู้กล้ารวมถึงเสกอาวุธด้วยนะ สักไปที่อาวุธสักไปที่ดาบปะพรมน้ำมนต์ทั้งสัตว์ทั้งคนทั้งของทั้งสัตว์นะครับสวดดวงบ้านดวงเมืองดวงคนดวงของสวดหมดเลยนะครับนั่นหน้าที่ของอาจารย์แล้วก็รวมถึงการปรุงว่านยาต่างๆเอาไปให้ ทหารกินรวมถึงการแช่น้ำมนต์แช่น้ำว่านนะครับบางยุคนะอันนี้ผมพูดเป็นภาพรวมบางยุคเนี่ยแล้วก็บางยุคเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ทำพิธีเองบางยุคพระมหากษัตริย์ก็ทำพิธีร่วมกันเลยอย่างที่วัดตูมนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ย มักจะไปทำพิธีเกี่ยวกับเนี่ยไสยศาสตร์ต่างๆเนี่ยเอาศาสตราวุธเอาเสื้อกงเสื้อเกราะช้างม้าวัวควายเนี่ยไปทำพิธีไปเข้าพิธีที่นั่นนะครับมีหลักฐานนะครับ ชัดเจนเลยที่วัดตูมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านลองพิมพ์เข้าไปใน Google ดูก็ได้นะครับว่าวัดตูมเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับ กษัตริย์กองทัพอยุธยาเป็นมายังไงนั่นคือหลักฐานพอที่จะเป็นหลักฐานได้บ้างนะครับแต่ตัดภาพมาที่การจดบันทึกของวัดท่ากาล้องอย่างที่ผมบอกไปนะอาจารย์ก็จะสวดเสกเลขยันต์แล้วก็อาจารย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องรางของขลังน่ะนอกจากที่ทุกท่านรู้เนี่ยนะครับหุ่นพยนต์กุมารควายธนูอะไรต่างๆตะกรุดผ้าประเจียดผ้ายันรวมถึงเครื่องรางของขลังอื่นๆงั่งครับ ผมเคยพูดไว้เสมอเลยว่างั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของนักรบในสมัยก่อนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยุคกรุงศรีอยุธยา ครับแต่ง่ายต่อการเล่าต่อการฟังเนี่ยผมขอหยิบยกเป็นตัวอย่างก็คือยุคกรุงศรีอยุธยาเขาจะให้งั่งเนี่ยในบรรดาทหารเนี่ยหรือนักรบผู้กล้าจะมีงั่งตลอดแล้วก็จะมีการพรมอยู่ตลอด การพรมคือการมีอะไรกันมีอะไรกันเนี่ยก็จะมีอาจารย์ไปประทำพิธีทำพิธีเหมือนกับอาจารย์อยู่ด้านนอกเราก็มีอะไรกันกับแฟนหรือว่ากับเมียของตัวเองมันจะเป็นพิธีของเขานะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์แต่ละคนที่สร้างงั่งออกมานั้นให้ทำแบบไหนยังไงบ้างตรงนี้ผมไม่ขอพูดเยอะเพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับการพรมงั่งมันอาจจะทะลึ่งหน่อยนะครับแต่มันคือความจริงนะครับที่การจดบันทึกนั้นได้บอกเอาไว้แบบนั้นจริงๆนะครับผมไม่ได้แต่งเองนะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะ เขาจะมีการพรมกันตลอดขุนศึกขุนพลบางคนเนี่ยเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งนักรบในคนคนเดียวกัน เมื่อคนพวกนี้นะครับที่เป็นทั้งนักรบ เป็นทั้งอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมากระทำพิธี ทำพิธีเสร็จเป็นส่วนรวมกลับไปที่บ้านก็ทำพิธีอีกนะครับปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้เสร็จ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยหรือเปล่าไม่แน่ใจผมพูดให้ฟังเลยนะครับเครื่องรางของขลังของแต่ละคนมีเยอะแยะมากมายมีเป็นโกดังเลยแล้วเวลาไปรบเนี่ย เราจะต้องแบกมันไปทั้งหมดเลยหรือเปล่า ไม่จำเป็นนะครับเอาไปเท่าที่เอาไปได้เช่นเลือกเอานะครับคือไม่ให้มันเกะกะพูดง่ายๆนะครับก็เลือกเอาไปแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ใช้การปะพรมน้ำมนต์ประสิทธิ์ประสาทส่วนไหนที่เป็นเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับเป็นดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยก็บอกกล่าวให้ติดตามกองทัพไปด้วย นะครับนั่นคือขุนพลขุนศึกที่เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งนักรบในคนคนเดียวกันแต่ถ้าตัดภาพมาที่อาจารย์เนี่ยเขาจะเอาเครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยกองไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็โยงสายสิญจน์ไป หรือไม่ก็อาจารย์ก็จะทำพิธีทำน้ำมนต์เนี่ยไปปะพรมอาจารย์เนี่ย มีทั้งที่อยู่พระนคร ในระหว่างที่ยกทัพไปปราบเมืองหรือว่าไปสู้ศึกสู้รบไปรับทัพในกรณีที่ทัพของข้าศึก ยกมาตีเราแล้วก็ในกรณีที่เราบุกไปตีเขาก็จะทำในลักษณะเดียวกันอาจารย์อย่างต่ำนะครับจะมีอยู่2คนคนหนึ่งจะทำพิธีอยู่ที่พระนคร เหมือนเราจะไปตีเขมรนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยตอนนี้นะครับอย่าค้ำนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งก็จะอยู่ที่กรุงเทพ อยู่เมืองหลวงหรือเมืองใดเมืองหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกรุงเทพนะครับก็ทำพิธีของท่านไปอาจารย์ผู้หนึ่งจะต้องเดินทางไปพร้อมกับกองทัพ แล้วก็ไปทำพิธีอยู่ตลอดแล้วก็อาจารย์ในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนสมัยปัจจุบันเนี่ยก็เปรียบเสมือนผตน.ของปืนใหญ่ผู้ตรวจการหน้านะครับเขาจะไปดูส่งของไปนะครับส่งวิชาอาคมไปดูว่าข้าศึกอยู่ตรงไหน มีกันเท่าไหร่ ตั้งทัพอยู่แห่งหนตำบลใดรวมถึงการไปข่มขวัญศัตรูด้วยนะครับที่ผมได้เล่ามาอันนี้ผมพูดเป็นภาพรวมตัดไม้ข่มนามเอ่ยอะไรเอ่ยอาจารย์จะมีบทบาทในเรื่องพวกนี้เพราะว่าบางยุคเนี่ยถามว่าพระเกจิมีไหมมีแต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากจะให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับราชการงานศึกสักเท่าไหร่ แค่พอประมาณพอนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะไม่ยุ่งเลยก็ไม่ใช่นะครับก็คือว่า พระก็คือพระมหากษัตริย์หรือว่าคนสมัยก่อนไม่ค่อยอยากจะให้ท่านมายุ่งเกี่ยวกับการศึกการรบสักเท่าไหร่อยากให้ท่านทำกิจของสงฆ์ไปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาจารย์ซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีบางยุคนะครับที่มีพระเข้ามามีบทบาทอย่างชัดเจนเลยคือเรื่องศึกบางระจัน แล้วก็กลุ่มของนายมั่น ที่คล้ายๆกันกับบ้านบางระจัน ก็จะมามีบทบาทในลักษณะแบบนี้คอยทำพิธีให้ฝ่ายตรงข้ามเขาก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแก่เราอย่างเดียวนี่แหละอาจารย์นี่สำคัญถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาส่งของมาดูฝ่ายเราเขาเห็นมันก็จะเป็นการเสียเปรียบในเรื่องการที่เขารู้เราแต่เราไม่รู้เขานะครับนั่นมันขึ้นอยู่กับยุทธวิธีของทางทหารอาจารย์ผู้นี้ก็จะปิดบังอำพรางสถานที่ตั้งค่ายของฝ่ายเราเนี่ยไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นแม้ว่าจะส่งของมาก็ไม่สามารถรู้หรือเห็นได้อาจารย์เนี่ยก็จะสู้กับอาจารย์ด้วยวิชาคาถาอาคมนึกภาพออกไหมครับแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์ผู้นั้นทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขาใครจะเก่งจะแก่กล้าวิชาอาคมมากกว่ากันใครจะสยบ ของของฝ่ายตรงข้ามได้ไวกว่าในระหว่างที่ไปสู้ศึกสู้รบกันเนี่ยอาจารย์จะนั่งสวดนั่งบริกรรมคาถาตลอดนะไม่ได้อยู่เป็นสุขเลยนะทำงานหนักตลอด24ชั่วโมงเนี่ยมากกว่ากองทัพอีกอันนี้คือผมพูดให้ฟังตามตำราการจดบันทึกนะครับที่ผมเล่าให้ฟัง มีการสวดเพิ่มนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันส่งมาเนี่ยอาจารย์ต้องรับมือ บางยุคเนี่ย อาจารย์ที่เดินทางไปกับกองทัพเนี่ยไปถึง10คนก็มี20คนก็มีนึกเอานะครับว่าอาจารย์หรือวิชาไสยศาสตร์เวทมนตาเนี่ยมีบทบาทกับบ้านเมืองมีบทบาทกับกองทัพเนี่ยขนาดไหนเขาถึง ยกย่องเลยนะอาจารย์เนี่ยเมื่อนะครับในระหว่างที่สู้ศึกสู้สงครามกันอยู่เนี่ยอาจารย์สวดบริกรรมอยู่ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ฝ่ายไทยสยบฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จเครื่องรางของขลังทั้งหมดเนี่ยบางยุคนะครับก็สามารถที่จะไปช่วยคนได้ ไปบีบคอไปหักคอ บางยุคเนี่ยเครื่องรางของขลังเนี่ยฆ่าคนได้เลยนะครับอันนี้คือผมไม่ได้มาพูดให้ท่านต่อต้านผมนะครับผมว่าไปตามตำราแต่บางยุคเนี่ยสยบเครื่องรางของขลังให้แล้วเสร็จก่อนแล้วอาจารย์ทั้งหมดจะมาระดมพลังนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายระดมพลังระดมวิชาสวดเข้าไปที่ของให้มีสภาพกำลังพลให้เหมือนคนมากที่สุดเพื่อที่จะไปต่อรบต่อกรกับ คนและทีนี้หลังจากที่สู้กับของเสร็จ แล้วของของฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่ได้มีแค่หลักหมื่นหลักพันนะมีเป็นแสนเป็นล้านเลย ฉะนั้นแล้วฝ่ายเราเนี่ยก็ควรที่จะสร้างของ เครื่องรางของขลังอยู่ตลอดเวลาเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะสร้างได้มากเท่าไหร่ นึกออกไหมครับทางที่ดีที่ดีที่สุด คือการสร้างอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดหย่อนสวดเสกอยู่ตลอดรวมถึงยิ่งอาจารย์คนนั้นไม่มีเมียจะเป็นอะไรที่เข้มขังมากที่สุดเปรียบเสมือนมีดนะครับ ที่ลับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แหลมคมมากกว่ามีดที่ลับทุกวันอยู่ก็จริงนะครับยิ่งอาจารย์ผู้นั้นไม่มีเมียนะครับเป็นผู้ที่ไม่ขาดพรหมจรรย์นะสุดยอดอย่างนี้เลยนะครับท่านเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าหวังว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่โชคดีที่ท่านได้มาได้ยินจากการจดบันทึกของวัดท่ากระล้อมจากผมที่ผมเล่าให้ฟังคนสู้กับคนของสู้กับของแต่ถ้าเมื่อไหร่ของฝ่ายตรงข้ามพ่ายแพ้นะครับอาจารย์ก็จะมาระดม พลังสวดวิชาอัดเข้าไป ให้ของนะมีฤทธิ์เพิ่มมากขึ้นเปรียบเสมือนเป็นคนแล้วก็ บางยุคนะปรากฏตัวให้เห็นเลยแล้วก็ ยืนเคียงข้างกับนักรบ แล้วก็ต่อสู้กับ กองทัพพม่ากองทัพเขมรกองทัพต่างๆที่มาลุกลานกองทัพไทย นี่เลยเหตุผลหนึ่ง ท่านพอจะเข้าใจหรือยังว่าทำไม ประเทศไทยหรือกรุงศรีอยุธยาหรือนักรบประเทศไทยทหารไทยเนี่ย ในยุคก่อนๆเนี่ยแม้ว่าจะมีเพียงคนแค่หยิบมือเดียวแต่สามารถต่อรบต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามได้ ได้ชัยชนะ ขาดลอยแล้วก็ไม่เสียชีวิตแม้แต่เพียงผู้เดียวนี่แหละครับไสยศาสตร์มนตานี่แหละเข้ามาช่วยมีบทบาทให้กับกองทัพให้กับบ้านเมือง มีจริงนะครับท่านจะเชื่อไม่เชื่อหรืออย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อ 100% เลยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ นะครับคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นถึงจะเชื่อ คนที่ไม่มีประสบการณ์ต่อให้เล่าหมื่นครั้งล้านครั้งแสนครั้ง ก็ไม่มีทางเชื่อแต่ผมอยากจะให้ท่านรับรู้เอาไว้อย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงบนพื้นแผ่นดินไทยเครื่องรางของขลังมีบุญคุณต่อประเทศไทย เหมือนกัน เหมือนกับคนเหมือนกับวัวเหมือนกับควายเหมือนกับสัตว์ต่างๆที่เป็นพาหะ ในการเอามาใช้รณรงค์สงครามของกษัตริย์และทหารไทยในยุคก่อนๆผมถึงย้ำถึงบอกไงว่าการทำดีทำบุญทุกๆครั้ง ให้ท่านช่วยอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษที่ดีทุกยุคทุกสมัยเพราะว่าความเหนื่อยยากลำบาก ที่ออกไปสู้อุตสาหะปกป้องผืนแผ่นดินไทยเนี่ยบางยุคเนี่ยบางคนเนี่ยที่เป็นนักรบชาวบ้านธรรมดาเขาไม่รู้นะครับว่าเขาต้องสู้เพื่อกรุงศรีเขาไม่รู้นะครับว่าเขาต้องสู้เพื่อกรุงเทพ เขารู้แค่ว่าเขาจะสู้เพื่อลูกหลานคนที่อยู่ใกล้ตัวของเขา ให้มีผืนแผ่นดินอยู่เท่านั้นเองนะครับเขาไม่ยอมนะ เขามีจิตใจที่ลุกรบแล้วก็ เด็ดเดี่ยวนะเขาไม่ยอมนะแผ่นดินของเขาเนี่ยเหมือนเป็นบรรพบุรุษเขาก็บอกต่อ กันมาเหมือนกับผมเนี่ยบอกลูกผมบอกหลานผมอย่าไปยอมนะอย่าไป เอาแผ่นดินให้มันโดยง่ายพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยกว่าจะได้แผ่นดินกว่าจะรักษาแผ่นดินนี้ได้เนี่ย มันแลกมาด้วยอะไร อย่าไปยอมมันเด็ดขาดนะครับสู้ให้ขาดใจแล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสังเกตเห็นนะครับเพลงชาติไทยเนี่ยในท่อนท่อนหนึ่งไทยนี่รักสงบแต่รบไม่ขาด ไปเทียบกับการจดบันทึกที่ผมไปอ่านมาเนี่ยจริงประเทศไทยเนี่ยมีดีทุกอย่างทรัพยากรทรัพย์ในดินสินในน้ำรวมถึงตัวบุคคลซะส่วนใหญ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่กินกันอย่างมามีความสุขนะครับเรื่อยมาแผ่นดินก็สมบูรณ์ปลูกอะไรก็งอกงาม ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยากได้แผ่นดินคนอื่นมีแต่ชนชาติอื่นมันอยากได้แผ่นดินของเรา แต่ไทยเราเนี่ยก็อยากรักสงบนะรักสงบจริงๆอันนี้ผมไปเทียบกับการจดบันทึกในยุคหมื่นปีพันปี ที่ผมได้เอามาเล่าให้ทุกท่านฟังในทุกๆคลิปอ่ะ เขาจะอยู่กันแบบปกติสุขและไม่มีเลยว่ายุคนี้ไปบุกรุกเขาก่อนไม่มีนะครับเขาอยู่กันแบบนี้นะครับบางครั้งถูกเอาเปรียบเรื่องดินแดนเอาก็ยอม ไม่อยากมีปัญหาเอาอยากได้ก็เอาไป ไทยก็ยอมถอยแต่ความที่ยอมถอยยอมสงบยอมที่จะไม่มีเรื่องมีราวบาดหมางกับใคร คำว่าพอมันไม่มีในหมู่คนชั่วจริงๆเลยแทบทุกยุคทุกสมัยก็กินแดนเข้ามาเรื่อย ท่านไปเข้าใจเอาเองนะครับว่าผมกำลังสื่อถึงอะไรนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นประเทศเขมรประเทศอื่นๆทุกประเทศเลยมันอยากได้แผ่นดินเรากินแดนเข้ามาเรื่อยจนในที่สุดเนี่ยคนนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยแม้ว่าเขาจะใจดีแต่ก็ไม่เสมอไปนะบางทีมันเกินเบอร์เนี่ย รวบรวมผู้คนรวบรวมสมัครพรรคพวกเนี่ย สู้ขาดใจนะครับนั่นคือนิสัยคนไทยนะผมบอกไว้ให้นะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นลูกหลานบรรพบุรุษไทยอย่างแท้จริงนะครับไทยรักสงบรบไม่ขาดคือรบไม่ขาดเนี่ยคือแบบไม่ขี้ขาดตาขาวอ่ะคือแม้จะมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธนะครับถ้าได้ถูกต้อนเข้ามุมแล้วเนี่ยคือกูสู้จนขาดใจนะ และสู้แล้วสู้ชนะด้วยนะครับ นั่นคือนิสัยคนไทย นั่นคือนิสัยของบรรพบุรุษหรือเลือดไทยนะครับที่เขาถ่ายทอดกันมานั่นคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดท่านพอจะเข้าใจแล้วหรือยังว่าในคลิปที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเกี่ยวกับวิชาคาถาอาคมเนี่ยว่าครูบาอาจารย์เนี่ยมีบทบาทเข้ามาในกองทัพเนี่ย เป็นอย่างไรขาดตกบกพร่องยังไงผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยรวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยมีนะมีจริงนะครับมีจริงแล้วก็ผมก็เคยมีประสบการณ์แล้วด้วยผมเล่าเท่าที่พอเหมาะพอควรพอนะครับอะไรที่มันเวอร์อลังการเกินไปถ้าผมเล่าไปเนี่ยคนสมัยใหม่หรือคนที่ฟังเนี่ย บางคนนะครับเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับในสิ่งที่ผมเอามาเล่าก็เล่าพอประมาณแล้วกันก็อยากจะให้ผู้ติดตามของผมหรือคนไทยทุกคนที่มาสดับรับฟังเนี่ยได้รับรู้ก็เท่านั้นเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับวันหนึ่งข้างหน้า เดี๋ยวก็มีคนมาเปิดเผยเองนะครับ ฝากถึงเรื่องคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถ้าไม่เชื่อนะครับก็เก็บไว้ในใจ อย่าไปคอมเมนต์อะไรที่มันแบบเชิงดูหมิ่นดูถูกว่าเฮ้ยไม่มีจริงหรอกบรรพบุรุษบรรพชนนะงี่เง่าไร้สาระถ้าเม้นต์ในทำนองนี้นะครับ คนนั้นเขาอุบัติเกิดขึ้นเปิดเผยตัวตนเมื่อไหร่ คนที่มันจะซวยไปด้วยนะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับมันทำให้คนที่เขาไม่รู้อีหนูอีเหน่คือญาติของมึงอ่ะ นะมันจะซวยไปด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนในคำทำนายของสองประเทศที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนี่ย มันมีคนในลักษณะที่แบบไม่เชื่อนี่แหละไม่เชื่อไม่พอนะครับไปดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นไปหยาม ว่าบรรพบุรุษไม่มีบรรพชนไทยไม่มีกษัตริย์ไม่มีแล้วก็ไปแสดงออกด้วยลายลักษณ์อักษร อารมณ์กิริยามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเรื่องเพ้อเจ้อนะครับไม่มีอยู่จริงสุดท้ายท้ายสุดก็ถูกลากเอาไป อยู่ในยุคนั้นในยุคที่คุณไม่เชื่อไม่ได้เอาไปสบายนะครับถ้าพูดแบบหยาบๆก็คือเอาไปกระทืบนั่นแหละเอาไปทรมานนะครับในเมื่อไม่เชื่อมันก็ถูกต้องแล้วที่เขาพาคุณไปเจอพาไปเชื่อนะพาไปเห็นนี่คือบุคคลที่คุณดูถูกเหยียดหยามคือบรรพบุรุษไทย ที่เขาอยู่อีกมิติหนึ่งซึ่งไม่ห่างไม่ไกลจากตัวเราเท่านั้นเอง ก่อนจากกันในวันนี้เหมือนเดิมอย่ามองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อการทำดีการทำบุญครั้งใดของท่านก็อยากจะให้ท่าน ช่วยกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์ไทยทุกยุคทุกสมัยที่ดีท่านทำไปเถอะในสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยเขารับรู้หมดผมพูดแค่นี้แหละก็ขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่เรื่องราวต่อไปคลิปต่อไป กราบสวัสดีครับ